สวัสดีครับทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้นะครับ อยู่กับช่องของ ปู่หนานซาวบาทนะครับวันนี้ผู้นานซาวบาทก็หยิบเอายังเหรียญที่ผู้นานได้เก็บไว้นะครับเนาะมาทำคลิปวิดีโอให้ ทุกท่านทุกคนได้รับได้ชมกันว่าเหรียญ ที่ว่า ผ่านการใจนะครับเหรียญที่ผู้นานได้มาจากการทอนจากพ่อค้าแม่ค้านะครับเนาะ เป็นเหรียญหมุนเวียนเนี่ยนะครับที่ว่า สีแปลกๆอย่างที่วันนั้นได้เก็บไว้นะครับวันนี้ก็นำออกมาอยู่ สอง สามเหรียญนะครับเนาะมีอยู่สามพศด้วยกันนะครับก็มีเหรียญ ห้าบาทนะครับของรัชกาลที่เก้านะครับแล้วก็เหรียญสิบบาทสองสีนะครับของรัชกาลที่เก้ามาทุกท่านทุกคนได้ดูกันนะครับว่า มันแปลกๆอย่างใดนะครับเนาะ ถ้าหากว่าท่านใดนะครับที่ มีความรู้นะครับเกี่ยวกับเหรียญ นะครับเนาะก็ ขอความกรุณานะครับเนาะ ช่วย แนะนำนะครับหรือ ช่วยแบ่งปันความรู้ให้กับผู้นานชาวบาทนะครับ เพื่อที่ผู้นานจะได้ เก็บเป็นความรู้เพื่อไว้ศึกษาต่อไปแล้วก็จะได้ เก็บเหรียญแปลกๆนะครับเนาะแล้วก็ความรู้เป็นองค์ประกอบที่จะได้ทำคลิปมาบอกเล่ากับทุกท่านทุกคน ให้ได้รับได้ชมกันต่อไปนะครับเนาะ ครับมาดูเหรียญนะครับอันแรกก่อนนะครับเนาะเป็นเหรียญห้าบาทนะครับเหรียญกระสาบเหรียญห้าบาทของรัชกาลที่เก้านะครับเนาะปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เหรียญห้าบาทนะครับมาดูข้อมูลนะครับเนาะข้อมูลอของเหรียญ ห้าบาทรุ่นนี้นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ ข้อมูลการผลิตนะครับทั้งหมดอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดล้าน เจ็ดหมื่นเก้าพันเหรียญนะครับ เจ็ดหมื่นเก้า พันเหรียญนะครับเก้าสิบเอ็ดล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันเหรียญนะครับเนาะแต่ผู้นานบอกว่า อาจจะมีกี่บล็อกนะครับจะมีกี่บล็อกพิมพ์กันนะครับเนาะแต่วันนี้ผู้นานจะมาชี้จุดนะครับที่ว่า แตกต่างกันตรงไหนนะครับมันเป็นอย่างไรเป็นเหรียญที่ว่าผลิตผิดพลาดหรือว่าเป็นเหรียญที่เออเราค่อยก็ มาดูกันว่าเป็นแบบไหนนะครับเนาะ ก็ ยังมีนะครับช่องที่ เป็นนักสะสมนะครับเนาะนักสะสม หลายๆช่องอยู่นะครับเนาะก็ ยัง ต้องการก็มีอยู่นะครับเป็นเหรียญที่ผลิตผิดพลาดพ้องอย่างต่างๆนะครับเนาะแต่ราคาอาจจะเกินหน้าเหรียญไปแล้วนะครับเนาะเกินหน้าเหรียญแต่ก็อยู่ที่ ความพึงพอใจนะครับความพึงพอใจ ที่จะตกลงราคากันนะครับเนาะอันนี้ก็ผู้นั้นก็จะได้ นำมาให้ดูกันในความแตกต่างของเหรียญนะครับมาดูกันเลยนะครับเนาะ ครับมาดูกับสำหรับเหรียญนี้นะครับเนาะมาดูด้านซ้ายนะครับเนาะก็จะเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ รัชกาลที่เก้านะครับเนาะ มีพระบรมฉายาลักษณ์นะครับนะแล้ว ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับนี่ก็จะเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่เก้านะครับผู้นั้นต้องขออภัยด้วยเนาะขอใจภาษาพื้นบ้านนะครับเนาะผู้นั้นบัฒนัดในเกี่ยวกับ ศัพท์ ตัง ราชศัพท์อะไรนะครับเนาะแต่หากว่าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับ นะครับเนาะอันนี้คือแบบเหรียญปกตินะครับ ครับอันนี้จะรู้สึกว่าจะ จะไม่กว่าหน่อยนะครับเนาะเหรียญนี้นะครับ จุดสังเกตนะครับมาดูได้เลยว่า นะครับสองเหรียญนี้นะครับเนาะความแตกต่างก็คือมาดูพระเศียรนะครับ พระเศียรด้านขวามือนะครับเนาะ จะใหญ่กว่าพระเศียรเหรียญตรงด้านซ้ายมือนะครับ จุดความแตกต่างนะครับด้าน หัวนะครับเนาะก็คือตรง ตรงนี้เป็นเหรียญปกตินะครับตรงกลางของ พระองค์รอเก้านะครับตรงนี้นะครับ สังเกตดูนะครับเนาะก็ นี่เหรียญ ยิ้มดูนะครับ อันนี้นะครับ จะมีพิมพ์ซ่อนนะครับตรงกลางนะครับเนาะตั้งแต่ ริมฝีปากนี่ครับจะมีปั๊มซ่อนตรงนี้นะครับเนาะ มีปั๊มซ่อนนะครับ สังเกตดีๆนะครับ จะมีปั๊มซ่อนตรงนี้นะฮะ นะครับเนาะ ผิดจากเหรียญปกตินะครับเป็นเหรียญปกติว่ามีนะครับ สังเกตดูดีนะครับ ครับทุกท่านทุกคนดูนะครับ สังเกตเหรียญซ้ายและมือขวามือนะครับเนาะ ตัวนี้จะมีพิมพ์ปั๊มซ่อนนะครับตรงกลางนี่จะใหญ่ นะครับ ตรงนี้จะเป็นเหรียญปกตินะครับเนาะอันนี้คือด้าน หัวนะครับเดี๋ยวไปดูด้านก้อยนะครับว่ามีความผิดปกติตรงไหน ครับนี่คือด้านก้อยนะครับเนาะ ก็จะมีคำว่าประเทศไทยนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเขียนว่าห้าบาทเหมือนกันนะครับ ด้านหลังนะครับเนาะ ดูความแตกต่างนะครับดูจุดนี้นะครับดูจุดนี้นี่คือเหรียญปกตินะครับจะมี ตรง ช่อฟ้านะครับหลังคา พระอุโบสถนะครับมาดูนี่นะครับ ครับ ดูความแตกต่างด้านนี้นะครับ ช่อฟ้าอันนี้นะครับบ่มีนะครับเนาะสังเกตดีๆนะครับเนาะ แป๊บหนึ่งครับ นะครับ นะฮะ ท่านสังเกตดูนะครับเนาะ นะครับหลังคา กับจุดนี้นะครับเนาะ อ่าช่อฟ้านะครับ ตรงนี้ยังเป็นหลังอ่ามีเป็นหลังคาที่ว่าเป็นกระเบื้องนะครับอันนี้ก็จะ อันนี้ไปเลยนะครับ อ่าทุกท่านสังเกตดูดีนะครับ อ่านอกนั้นก็จะเป็นปกตินะครับเนาะจะมีเพียงแต่อีที่ อ่า บ่ปกตินะครับบ่ปกตินอกนั้นก็เป็นเหรียญที่ปกติสวยงามอยู่นะครับความคมชัดยังนะครับ อ่า นี่เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเป็นเหรียญห้าบาทนะครับอันนี้ที่ปุนัน ว่าเอ๊ะมาสีแปลกๆปุนันเลยเก็บไว้เนาะตอนแรกก็ ไม่ได้ดูตรงนี้นะครับเนาะปุนันเห็นเออมันสี อ่า ใหม่หน่อยนึงแล้วพอดีว่าเอ๊ะพระเศียรนี่บน ทำไมถึงอ่าพระเศียรจะใหญ่ขึ้นนะครับเนาะ อ่านี่คือความแตกต่างนะครับ นี่คือเหรียญ ห้าบาท ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเนาะปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนี่ความแตกต่างของเหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญ อีกเหรียญหนึ่งนะครับอีก สิบบาทนะครับสองสีเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับนี่เป็นเหรียญสิบบาทนะครับเหรียญสิบบาท อ่าเหรียญกระสาบเหรียญสองสีนะครับเนาะก็ซึ่งจะเป็นของ รัชกาลที่เก้านะครับในหลวงนะครับนี่จะเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับ ปีพนะครับเขียนว่าประเทศไทยนะครับแล้วก็พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ สิบบาทเหมือนกันนะครับเนาะ สิบบาทเหมือนกันนะครับ จุดที่แตกต่างนะครับก็คือขอบจะล้นออกมานะครับสีทองจะล้น ออกมาทางสี เงินนะครับเนาะ ครับ ออกมาชิดเลขเก้านะครับเพราะหางนี่จะชิดนะครับ ตรงสระอูนะครับเนาะสระอูนี่ จะ ขยายดีๆจะจะลงไปอยู่ใน ตัว สีทองนะครับเนาะตัวตรงไหนนี้นะครับ จะเป็นสระอูคำว่าผู้นี่นะครับ สระอูนะครับ ถ้ามาพลิกดูนะครับก็คือเป็นเหรียญปกตินะครับบัจเจพระเศียร กลับหรือเอ่อบัจเจพระเศียรตรงนะครับจะเป็นพระเศียรกลับอยู่ นะครับอยู่ด้านเดียวกัน ครับ นี่คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบแปดนะครับมาดูข้อมูลนะครับข้อมูลของเหรียญสิบบาทนะครับ สองสีปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ อ่า มีการผลิตทั้งหมดนะครับอยู่ห้าสิบสามล้านนะครับเจ็ดแสนเหรียญนะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับมีการผลิตอยู่ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญนะครับ ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญ ถือ ดีอยู่นานนี้มันแปลกๆเนาะก็ จากการ จ่ายตลาดนะครับตามร้านค้านะครับเนาะบุญเลยเก็บไว้นะครับ บางเหรียญก็บ่ได้เก็บก็มีนะครับเนาะ นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูล คร่าวๆนะครับเนาะอ่าก็จะมีนักสะสมนะครับเนาะที่ยังตามหาเหรียญ อ่าประเภทนี้อยู่นะครับคือเหรียญที่ อ่า มี เนื้อเกินนะครับอ่าหรือว่าการพิมพ์ผิดพลาดผิดปกติอย่างเนี้ยครับเนาะ ก็จะมีนักสะสม ที่ อ่า หลายๆท่านนะครับเนี่ยก็ยัง ค้นหาและยังติดตามกันนะครับเนาะที่จะเก็บไว้และสะสมนะครับ ก็หลายๆช่องทางอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ปุณะก็เลยนำมา บอกมากล่าวนะครับก็ราคาก็ จะอยู่ที่ความพึงพอใจเนาะราคาก็เกินหน้าเหรียญแน่นอนนะครับเนาะ มาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับเนาะมาดูอีกเหรียญหนึ่ง อันนี้ปุณาน ก็บ่แน่ใจว่าเป็นเหรียญ อ่าที่เขาบอกว่าเหรียญ นะครับเหรียญตกซ้ายเหรียญอะไรอย่างนะครับเนาะมาดูพื้นผิวนะครับ อันนี้ยังมีนะครับ อ่า นี่เป็นพระพักตร์ของในหลวงเราเก่ายังนี่อยู่นะครับเนาะ อันนี้คือพระเศียรนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับเหมือนกันนะครับ อ่ารัชกาลที่เก้านะครับรัชกาลที่เก้า นะฮะ ล่องจะห่างนะครับตรงขอบล่องช่วงนี้นะครับเหมือนกับ เขาปาดล่องลงไปอีกนะครับเนาะสังเกตง่ายๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวบุญอาจจะขยายให้ดู นะครับ ท่านทุกคนดูนะครับ อ่า มันก็ปาดล่องลงไปนะครับ ครับ ก็เป็นเหรียญ ปกติอยู่นะครับเนาะเหรียญปกติ นะครับก็ ขอบนะครับ ขอบนะครับเนาะ ก็ยังปกตินะครับ นะครับ ปกติทุกอย่าง นะครับเนาะ นะครับ มาดูด้านก้อยนะครับด้านก้อยนะครับก็เป็นเหรียญ พระเศียรกับทั่วไปนี่แหละครับเนาะแต่เนื้อนะครับนี่ก็ยังมี เห็นพระธาตุอยู่นะครับเนาะก็ยังมี ยังเห็นนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปพระธาตุขึ้นไปนะครับเนาะ ที่ผู้นั้นได้ดูมาเป็นห้องว่า เหรียญ ตกซ้ายประเภทนั้นนะครับเนาะด้านนี้ก็จะเขียนว่าประเทศไทยนะครับประเทศไทย นะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ เหมือนก็มีร่องปาดนะครับเนาะ ดูพื้นผิว นะครับเดี๋ยวขยายดู นะครับ ทุกท่านทุกคนดูนะครับเนาะ ท่านใดที่พอที่มีความรู้นะครับเนาะ อย่างใดก็ดีก็ช่วย แนะนำให้ ผู้นานโดยนะครับว่าเหรียญประเภทนี้คือเหรียญมาจากไหนนะครับแต่พอดีสีที่ติดมาเนี่ย ผู้นานก็ได้มาแบบนี้ละนะครับเนาะ สีเอาแดงๆนะครับ นะครับ ท่านที่ มีความรู้นะครับก็ช่วยแนะนำนะครับ แบ่งปันความรู้ให้กับผู้นานโดยนะครับเนาะเพื่อผู้นานจะได้เก็บเป็นความรู้นะครับเนาะเพื่อจะ วันหน้าจะได้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิป เกี่ยวกับเหรียญกระสาบกระแบงอย่างพวกนี้นะครับเนาะทุกท่านทุกคนได้รับทราบ นะครับเนาะ แบบความรู้นะครับ นะครับ มันเป็นเหรียญเกิดจากอย่างเกิดจากการผลิตแบบ ผิดพลาดหรืออะไรอย่างนะครับหรือว่าอาจจะโดนสารเคมีอะไรอย่างนะครับเนาะ นะฮะ หรือเกี่ยวกับการกระบวนการผลิตหรือเกี่ยวกับ อะไรอย่างกันเนี่ยนะครับเนาะท่านที่มีความรู้ก็ช่วยแนะนำบอกมือปูนานโต้ยนะครับ นะฮะ วันนี้ปูนานยังมีอีกเหรียญหนึ่งแต่ปูนานไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะครับ เหรียญแบบนี้แต่แต่จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะ อันนั้นนี่จะ พื้นผิวนี้จะลุดออกไปนะครับแต่พื้นผิวลุดไปได้ว่าการปั้มลงไปเนี่ยครับยังเห็นนะครับยังเห็นมีการปั้มลงไปอยู่แต่ว่าพื้นผิวเนี่ยอาจจะ ผิวนี่อาจจะลุดลงไปนะครับ ลึกลงไปหน่อยแล้วก็แต่ว่าการปั้มลงไปเนี่ยครับจะมีตัวหนังสือที่เห็นอยู่นะครับเดี๋ยววันหลังปูนานปะนะครับจะเอามาทำคลิปให้ทุกท่านทุกคนได้ชมได้ดูกันนะครับ นะครับเนาะทั้งหมดนี้ก็เป็นเหรียญของ อ่ารัชกาลที่เก้านะครับ อันนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับเห็นเพิ่นบอกว่าเป็นเหรียญตกทรายแต่บัดแต่บ่ฮู้เนาะนะครับเนาะนะครับถ้าหากท่านใดนะครับที่มีความรู้กับช่วยแนะนำบอกผู้นานด้วยนะครับเนาะอ่าอันนี้ก็จะเป็นที่เกินเข้ามาที่ผู้นานว่านะครับเนาะนะครับแล้วครับนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับอ่าอยู่กับช่องของผู้นานนะครับอย่าลืมนะครับเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับผู้นานในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเนาะไปคลิปน้องใหม่นะครับต่อไปลุงนานก็จะพยายามหาศึกษานะครับศึกษาหาความรู้ยังมาแบ่งปันความรู้ให้กับทุกท่านทุกคนต่อไปนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันกดติดตามกด subscribe ให้กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผู้นานขอตัวไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ